สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Brain Wake วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ไขลานสมองปลุกความคิดอย่างสร้างสรรค์ รู้เท่าทันข่าวกับผมสุรนันท์เวชชาชีวะครับ รายการนี้จะนำประเด็นต่างๆ ที่เป็นที่น่าสนใจนะครับ เราเลือกหรือท่านผู้ชมก็อาจจะเสนอมา เพื่อที่จะกระตุกความคิดกระตุ้นสมองของเรา สร้างภูมิคุ้มกันให้กับความคิดของเรา เพื่อที่จะช่วยกันพัฒนาประเทศให้ก้าวหน้าต่อไปครับ เรื่องแรกสำหรับคืนนี้ก็เป็นเรื่องซึ่งน่าเศร้าสลดนะครับ เพราะว่ามีคนเสียชีวิตเยอะ มีคนเสียชีวิตเยอะจากหลายเหตุการณ์ในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับ ถ้าในต่างประเทศก็จะเป็นเรื่องของแผ่นดินไหว แผ่นดินไหวทั้งที่ญี่ปุ่นและเอกวาดอร์ครับ ที่ญี่ปุ่นนั้นความแผ่นดินไหวรุนแรงถึง เจ็ดจุดสาม ริกเตอร์นะครับ และที่เอกวาดอร์ เจ็ดจุดแปด นะครับ มียอดผู้เสียชีวิตไปแล้วเป็นร้อยนะครับ ที่เอกวาดอร์ยังพุ่งเรื่อยๆนะครับ ในขณะที่เราอัดเทปนี้ก็ สี่ห้าร้อย รายไปแล้ว แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นที่น่าสนใจนะครับว่าเมื่อเปรียบเทียบกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ ในช่วงสงกรานต์ไม่มีแผ่นดินไหวนะครับ แต่เป็นเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนน ซึ่งทุกปีครับในช่วงสงกรานต์และช่วงปีใหม่ก็จะมีการรณรงค์กันอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะป้องกันอุบัติเหตุนี้ แต่ปีนี้ในช่วงวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายนนะครับ มีผู้เสียชีวิตไปแล้ว สี่ร้อยสี่สิบสอง ราย บาดเจ็บ สามพันหกร้อยห้าสิบหก ราย อุบัติเหตุรวม สามพันสี่ร้อย กว่าครั้งนะครับ สาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุดนะครับ มาจากเมาสุรา สี่สิบสาม เอ้ย สามสิบสี่จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขับรถเร็วเกินกำหนด สามสิบสองจุดเก้า และพายานพาหนะ อันนี้เป็นมาต่อเนื่องนะครับ ยานพาหนะที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดนั้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นรถจักรยานยนต์ครับ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยสวมหมวก แล้วก็ไปต่างจังหวัด ถ้าต่างจังหวัดก็อย่างที่ทราบกันนะครับ คนต่างจังหวัดก็ขี่กันอยู่แถวเมืองของเขา พอมีรถไปเยอะๆ ก็มีปัญหานะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของเมาด้วยอะไรด้วยนะครับ ผู้บาดเจ็บที่น่าเศร้าคือผู้ผู้บาดเจ็บส่วนใหญ่นั้นอยู่ในกลุ่มวัยแรงงาน ห้าสิบสองจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ การกวดขันของเจ้าหน้าที่มีความพยายามนะครับ มีความพยายามทุกปี แล้วก็ต้องเห็นใจนะครับผมทุกครั้งโดยตอนที่ทำงานอยู่ในรัฐบาลก็เห็นใจผู้ที่เป็นเจ้าหน้าที่ เพราะตอนในช่วงสุดสัปดาห์นี้ก็ต้องทำงานกันอย่างหนักครับ ทีนี้ข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยบรรจุว่าไทยมีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุสูงสุดเป็นอันดับสองของโลกนะครับ รองเป็นแค่ลิเบียนะฮะ ลิเบียนี่ผมก็ยังนึกไม่ออกนะครับ เพราะถนนหนทางไม่น่าจะ มีเท่าเมืองไทยนะครับส่วนใหญ่เป็นเมืองทะเลทรายแต่ก็เกิดอุบัติเหตุเยอะอาจจะเป็นอยู่ในภาวะที่ไม่มีกฎกติกาด้วยนะครับเพราะว่าปัญหาทางการเมืองในประเทศนั้นในอาเซียนไทยนั้นก็เป็นที่หนึ่งแน่นอนเมื่อเป็นที่สองของโลกอัตราการเสียชีวิตอยู่ที่ สามสิบสอง สามสิบหกจุดสอง คนต่อประชากร หนึ่งแสนนะครับซึ่งสูงกว่าสิงคโปร์ที่มีอัตราเฉลี่ยแค่ สามจุดหกหก คนต่อประชากร หนึ่งแสน มันก็เปรียบเทียบกันยากเหมือนกันนะครับเพราะสิงคโปร์นั้นเป็น city state หรือเป็นเมือง หลวงหรือเมืองเล็กๆประเทศคือเมืองหลวงนะครับและเมืองหลวงคือประเทศ แต่ของเรานั้นประเทศกว้างใหญ่ไพศาล ทีนี้ ก่อนที่จะมาวิเคราะห์กันว่ามันเกิดอะไรขึ้นน่ะก็กลับมาที่แผ่นดินไหวด้วยผมจะเดี๋ยวผมจะตอนท้ายท่านจะทราบว่าทำไมผมถึงบวกสองเรื่องเข้าด้วยกันนะครับ ข้อมูลเรื่องแผ่นดินไหวนั้นก็เป็นเรื่องที่ประเทศไทยประสบอยู่บ้างนะครับมีแผ่นดินไหว สั่นๆอยู่แต่ว่าไม่ได้แรงเหมือนประเทศอื่นแล้วก็ยังไม่เกิด อุบัติเหตุหรือไม่เกิดวินาศภัยหรือว่า เขาเรียกอะไรล่ะเป็นเป็นมีผลกระทบจากแผ่นดินไหวจนกระทั่งตึกถล่มทลายเหมือนในหลายๆประเทศแต่ก็ใช่ว่าเราจะอยู่ในภาวะที่ปลอดภัยนะครับเพราะนักวิชาการหลายคนในประเทศไทยและในต่างประเทศก็วิเคราะห์กันเสมอนะครับว่า ประเทศไทยนั้นก็ยังมีความเสี่ยงโดยเฉพาะ อาจจะไม่ใช่ในกรุงเทพมหานครแต่ว่าในรอยต่อต่างๆนั้นเนี่ยในด้านตะวันตกของประเทศก็มีรอยต่ออยู่นะครับลงมาถึงในท้องทะเลนะครับที่ทำให้เกิดสึนามิในอดีตแล้วก็ทำให้คนเสียชีวิตหลายพันคนเหมือนกันนะฮะแล้วก็ในหลายครั้งมีแผ่นดินไหวในพม่าหรือบริเวณภาคเหนือของประเทศไทยก็จะได้รับแรงสั่นสะเทือนนั้น นะครับดรศาสตราจารย์ดรอมรพิมานมาศนะครับเลขาธิการสภาวิศวกรก็กล่าวว่าไทยเองก็ต้องเร่งปรับปรุงกฎหมายด้านนี้นะครับเกี่ยวกับแผ่นดินไหวกรมโย ธาธิการและผังเมืองสภาวิศวกรก็กำลังแก้ไขกฎกระทรวงพิจารณาลดความสูงของอาคารที่ต้องออกแบบให้รองรับแผ่นดินไหวจาก สิบห้า เมตรนะครับสภาวิศวกรกำหนดสาขาวิชาชีพวิศวกรรมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เพิ่มอาคารที่มีพื้นที่รวมกันตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตร แล้วก็ต้องเป็นอาคารที่ต้องเฝ้าระวังเรื่องแผ่นดินไหวนะครับตรงนี้มันก็เป็นเรื่องของกฎกติกาที่จะต้องมีขึ้นแต่กฎกติกานั้นก็เช่นเดียวกันครับเช่นเดียวกับเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนเรามีกฎหมายมากมายนะฮะแล้วก็มีการพยายามปรับปรุงกฎหมายแต่ในหลายๆครั้งประเทศไทยนั้นเนี่ยพอคิดว่าแก้กฎหมายแล้ว แก้กติกาแล้วเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่จบลงไปแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของการป้องกันภัย ผมคิดว่าในหลายๆเรื่องนะครับแม้กระทั่งรวมไปถึงถึง อุทกภัยในอดีตนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่เลวร้ายนะครับรวมไปทั้งถึงไฟไหม้ด้วยเนี่ยนะครับเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่เลวร้ายเราก็โวยวายกันทีแก้กฎหมายกันทีแล้วก็หายไป สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้ไม่มีความต่อเนื่องในการปฏิบัติงาน เราจัดงานรณรงค์เรื่องของสงกรานต์เรื่องของปีใหม่เรื่องของขับรถเมาไม่ขับนั้นเหมือนเราจัดอีเวนต์เฉพาะสุดสัปดาห์นั้น นะครับเพราะในความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันต้องมากกว่านั้นครับการรณรงค์ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยในเมืองไทยเคยมีการรณรงค์ที่ประสบความสำเร็จนะฮะเรื่องของการรณรงค์รณรงค์ต่อต้านการสูบบุหรี่เพราะเป็นการรณรงค์อย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นการรณรงค์เรื่องของการเมาไม่ขับ หรือแม้กระทั่งการป้องกันอุบัติเหตุอุบัติภัยต่างๆนั้นเนี่ยมันจะต้องรณรงค์กันสามร้อยหกสิบห้าวันที่ผมพยายามจะบอกก็คือว่าทุกสุดสัปดาห์และทุกวันนั้นเนี่ยเราจะต้องมีงบประมาณที่เพียงพอที่ทำให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานอย่างเต็มที่ที่ทำให้คนมีจิตสำนึกอย่างต่อเนื่องนะครับในการเรื่องของการที่จะขับรถอย่างมีวินัยการดูแล เรื่องต่างๆนะครับการที่จะไม่เมาและขับแล้วก็สิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่จะต้องทำอย่างต่อเนื่องในขณะเดียวกันด้านกายภาพเองก็ต้องมีงบประมาณในการจัดการนะครับการที่จะมีสัญลักษณ์บนท้องถนน หรือว่าการที่จะทำให้คนปฏิบัติตามกฎกฎจราจรนั้นเนี่ยการบังคับใช้กฎหมายก็ต้องมีอย่างต่อเนื่องสามร้อยหกสิบห้าวัน ในขณะเดียวกันถ้าเป็นเรื่องของภาวะวิกฤต ซึ่งมีคนตายตลอดนะครับภาวะวิกฤตเนี่ยมันก็ต้องมีการรักษาความปลอดภัยมาตรการต่างๆที่มีความต่อเนื่องเช่นกัน เราอย่าทำอะไรที่เป็นลักษณะวัวหายล้อมคอกหรือลูบหน้าปะจมูกอย่างที่ผ่านมาถ้าเราทำงานอย่างจริงจังนะครับแล้วก็มีกฎกติกาที่ชัดเจนนั้นเนี่ยเมื่อมันเกิดเหตุการณ์ไม่ว่าจะเล็กจะน้อยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของท้องถนนหรือแม้กระทั่งสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตนะครับเรื่องของการแผ่นดินไหวแล้วก็ทำให้เกิดอาคารที่ทรุดลงมาหรือถล่มลงมา จะต้องมีมาตรการที่ป้องกันตรงนั้นก่อน มีมาตรการที่ทำให้คนรู้เสมอว่าถ้าเกิดเหตุการณ์เหล่านั้นจะต้องทำตัวอย่างไรและจบท้ายลงด้วยมาตรการที่จะช่วยเหลือหลายๆคนที่เสียชีวิตหรือพิการไปนั้นเนี่ยเพราะมาตรการในการช่วยเหลือหลังจากที่เกิดเหตุการณ์เกิดอุบัติเหตุเกิดภัยต่างๆแล้วนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าถึงการให้บริการการดูแลการรักษาพยาบาลได้อย่างทันท่วงทีนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นองค์ประกอบที่ครบที่ต้องฝากทุกรัฐบาลไม่ว่ารัฐบาลไหนอย่าคิดเพียงแต่ว่าเรามาโฆษณาประชาสัมพันธ์กันแวบๆกินงบประมาณกันไปในช่วงสุดสัปดาห์แล้วจบกันไป คงจะต้องเป็นเรื่องที่จะต้องมีทั้งยุทธศาสตร์ยุทธวิธีแล้วก็การบังคับใช้กฎหมายที่สมบูรณ์แบบครับและนั่นก็คือ Brain Wake ในช่วงแรกนะครับช่วงหน้าเราไปต่างประเทศไปดูสถานการณ์ในเกาหลีเหนือกันครับ ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Brain Wake นะครับเราไปต่างประเทศกันก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงสุดท้ายค่อยมาดูเรื่องภายในประเทศต่างประเทศนั้นจริงๆแล้วมีความเกี่ยวข้องกับประเทศไทยด้วยนะครับคือคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น United Nations Security Council ยู เอ็น เอส ซี นะครับได้มีมติคว่ำบาตรเกาหลีเหนืออีกครั้งหนึ่งจริงๆแล้วก็คว่ำบาตรมาหลายครั้งนะครับมีการปรามมีการประนามและในที่สุดแล้วเนี่ยเกาหลีเหนือก็ยังคงที่จะทดลองระเบิดนิวเคลียร์ อยู่เมื่อมีการทดลองระเบิดนิวเคลียร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีการทดลองจรวดนะครับที่จะขับเคลื่อนหรือส่งหัวระเบิดนิวเคลียร์ได้แล้วมีรัศมีทำการค่อนข้างไกลขึ้นทุกทีนะครับเพราะมีการพัฒนาการ จริงๆเราในฐานะที่ประเทศที่อยู่ในเอเชียเนี่ยประเทศไทยก็อยู่ในรัศมีนะครับถ้าเกิดมีนิวเคลียร์มาตกใกล้ๆนี่ก็ก็คงไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับเราก็คงต้องรับผลกระทบตรงนั้นเช่นกันเพราะฉะนั้น ยู เอ็น เอส ซี เนี่ยก็มีมติคว่ำบาตรตั้งแต่เมื่อเดือนมีนาคม คณะรัฐมนตรีไทยนะครับในฐานะไทยไทยเป็นหนึ่งในสมาชิกของสหประชาชาติแล้วก็มีความรับผิดชอบต้องมีความรับผิดชอบต่อโลกเช่นกันนะครับประเทศไทยเองก็กำลังพยายามที่จะเป็นหนึ่ง ของในประเทศที่จะเข้าไปเป็นสมาชิกใน คณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติในช่วงหน้าเนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็ได้มีมติคณะรัฐมนตรีออกมาที่จะคว่ำบาตรเช่นกันนะครับคว่ำบาตรในเรื่องของมาตรการคว่ำบาตรทางอาวุธทางการอายัดทรัพย์สินการห้ามเดินทางการสกัดกั้นและการขนส่งมาตรการการเงินการธนาคารก็คือในทุกเรื่อง นะครับกระทรวงต่างประเทศก็เปิดเผยว่า คงเป็นเรื่องที่เราจะไม่ใช่เรื่องของแค่ความร่วมมือนะครับเมื่อเป็นมติครม.แล้วเนี่ยก็เป็นเสมือนกฎหมายที่ทุกฝ่ายจะต้องปฏิบัติ นะครับและเราก็ ต้องทำความเข้าใจทางคณะรัฐมนตรีเองทางกระทรวงต่างประเทศก็ต้องทำความเข้าใจกับเอกชนนะครับโดยเฉพาะพวกที่มีการค้าขายแล้วก็ติดต่อกับทางเกาหลีเหนืออยู่มีเช่นกันนะครับมีเยอะพอสมควรเพราะว่าเกาหลีเหนือเองก็เป็นคู่ค้ากับประเทศไทยมามีความสัมพันธ์ถ้าจะบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะครับแต่เมื่อมีเหตุการณ์เช่นนี้เนี่ยเราก็คงจะต้องดำเนินการเช่นกัน ทีนี้ปัญหาก็คือว่าไอ้คว่ำบาตรที่ผ่านมามันได้ผลไหมในข้อวิเคราะห์ของข่าวต่างประเทศหลายๆข่าวเนี่ยนะครับหลายสำนักก็วิเคราะห์กันผมก็ไปนั่งอ่านไปนั่งศึกษาเนี่ยก็วิเคราะห์กันอยู่เหมือนกันว่ามันไม่ค่อยได้ผลหรอก มันได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างพอได้ผลส่วนหนึ่งก็จะมีประเทศบางทีก็จะยอมไปค้าขายด้วยนะครับแม้กระทั่งญี่ปุ่นเองในช่วงก่อนหน้าเดือนมีนาคมนะครับก็มีการที่จะพยายามที่จะเริ่มกลับไปค้าขายกับเกาหลีเหนือในบางจุดแต่เมื่อมีการคว่ำบาตรญี่ปุ่นเองก็ต้องปฏิบัติตามนะครับประเทศที่เขาจับตามองว่าจริงๆแล้วอาจจะแอบสนับสนุนเกาหลีเหนืออยู่เพราะมันเป็นการเมืองระหว่างประเทศก็คือประเทศจีน นะฮะมันทำให้เราเห็นได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเกาหลีเหนือในการทดลองระเบิดนิวเคลียร์มีเรื่องของภายในประเทศเขานะครับเขาไม่สามารถเขาวิเคราะห์ก็คือเขาไม่สามารถดูแลคนของเขาได้จนในที่สุดแล้วเนี่ยการสร้างความภาคภูมิใจในประเทศของเขาก็คือการสร้างอาวุธที่จะมาต่อรอง กับต่างประเทศแล้วก็ทำให้คนในประเทศเขาเห็นว่าเขาเข้มแข็ง การเมืองของเกาหลีใต้ก็มีเกาหลีใต้ก็เป็นห่วงว่าเกาหลีเหนือนะแม่แน่นอนเป็นลักษณะข่มขู่นะครับเกาหลีใต้อยู่แต่ในขณะเดียวกันประธานาธิบดีเกาหลีคนนี้นะครับคนปัจจุบันประธานาธิบดีปักเนี่ยนะครับก็เองก็ยังประสบปัญหาการเมืองภายในประเทศเหมือนกันเพราะว่าการเลือกตั้งสมาชิกสภาที่ผ่านมานั้นเนี่ยทำให้สูญเสียเสียงส่วนใหญ่ไปเพราะฉะนั้นเหลือเวลาอีกสองปีของเธอเธอเองก็มีความรู้สึกว่าจะต้องสร้างความเข้มแข็งตรงนี้คนก็เล่นการเมืองกันในขณะเดียวกันมหาอำนาจนะครับ สหรัฐอเมริกากับจีนก็เล่นเกมอยู่ในเอเชียตะวันออกในเอเชียตะวันออกเล่นอยู่สองจุดนะครับก็คือในเกาหลีเหนืออย่างที่เรารายงานอยู่แล้วในทะเลจีนใต้ที่ผมเคยพูดถึงเป็นฮอตสปอตสองแห่ง ตรงนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ประเทศไทยเองนะครับ ในเรื่องของสหประชาชาติเรื่องหนึ่งแหละเราต้องรับผิดชอบแต่ในเรื่องของเกมการเมืองระหว่างมหาอำนาจสองมหาอำนาจความสัมพันธ์ในภูมิภาคและผลกระทบของไทยนั้นผมคิดว่าเป็นหน้าที่ของรัฐบาลนะครับแล้วก็คณะรัฐมนตรีที่ต้องพิจารณาเรื่องนี้แล้วก็กำหนดยุทธศาสตร์ยุทธวิธีอย่าง ให้เกิดความชัดเจน ว่าในแต่ละระดับ นะครับความสัมพันธ์ของเรากับ เกาหลีทั้งสองเกาหลีจะเป็นอย่างไรความสัมพันธ์ของไทยกับจีนและสหรัฐอเมริกาจะเป็นอย่างไรและเราในฐานะที่เป็นสมาชิกของอาเซียน บทบาทของเราในอาเซียนและการรวมตัวของอาเซียนจะทำอย่างไรที่ทำให้เกิดสันติภาพในภูมิภาคนี้ผมคิดว่าประเทศไทยเล่นบทบาทนี้ได้แล้วก็มีขีดความสามารถพอที่จะเล่นบทบาทนี้ได้แต่ขีดความสามารถนั้นวันนี้ถูก จำกัดนะครับถูกจำกัดด้วยการเมืองภายในประเทศของเราเอง แล้วก็การเมืองภายในประเทศกลายจะเป็นตัวที่ส่งผลให้เครดิตในต่างประเทศของเราเสียไป ซึ่งตรงนี้เนี่ยในช่วงหน้าของ Brain Wake ครับผมจะกลับมาวิเคราะห์ว่าการเมืองในประเทศวันนี้เราเกิดอะไรขึ้น แล้วสิ่งที่จะทำให้การเมืองของไทยกลับสู่ระบอบประชาธิปไตยเพื่อสร้างเครดิตของประเทศแล้วทำให้เรามีอำนาจต่อรองกับต่างประเทศทำให้เราได้ประโยชน์สูงสุดจากต่างประเทศควรจะเป็นอย่างไร กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ Brain Wake นะครับในวันเสาร์นี้ จริงๆแล้วเราก็ อยากจะพูดการเมืองให้เต็มที่นะครับ แต่ว่าการพูดการเมืองในยุคนี้ก็ต้องมีข้อจำกัดอยู่ ข้อจำกัดนั้นเป็นอย่างไรท่านผู้ชมคงทราบดี อย่างไรก็ตามผมก็ขอเริ่ม ช่วงนี้ด้วยการพูดถึง ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่เราตั้งใจจะพูดตอนแรกนะครับ แต่มันมีเหตุการณ์ที่พัฒนามาอีกเยอะนะครับ ในช่วงนี้ก็คือเรื่องของการที่ท่านนายกเองได้ปรับ รูปแบบของรายการของท่านนายกนะครับ จริงๆท่านนายกเองก็พูดเดี่ยวไมโครโฟนมาทุกวันศุกร์นะฮะ วันศุกร์ก็เป็นรายการที่จะคืนความสุขให้กับคนในชาติ ผมเข้าใจดีครับ เพราะจริงๆแล้วผมเองนั้นในฐานะที่เคยได้มี โอกาสไปเป็นทีมงานของอดีตนายก คุณทักษิณชินวัตรหรืออดีตนายกคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรรวมไปทั้งถึงการที่เคยรับราชการและเคยช่วยเหลือหลายๆคนนะครับในการทำรายการรูปแบบทำนองนี้เนี่ย ก็เห็นใจอยู่นะครับว่าคนทุกคนนะครับที่เป็นนายกรัฐมนตรีหรือเป็นนักการเมืองเวลาพูดก็อยากให้คนเข้าใจนี่ไอรายการแบบนี้บางครั้งเนี่ยเมื่อพูดไปแล้วเนี่ยเมื่อคนไม่เข้าใจนะครับหรือสื่อสารไม่ได้อย่างเต็มที่มันก็ทำให้เกิดความหงุดหงิดขึ้นได้การปรับเปลี่ยนรูปแบบรายการเพื่อทำให้คน เข้าใจและก็มีโอกาสสื่อสารให้ทำทำความเข้าใจกับคนได้มากขึ้นทำงานเข้าใจกับประชาชนได้มากขึ้นก็เป็นสิ่งที่ดี นะครับแต่ท่านนายกเองก็เหมือนกับนายกรัฐมนตรีทุกคนนะครับ ให้สัมภาษณ์ทุกวันอยู่แล้วเมื่อให้สัมภาษณ์ทุกวันเนี่ยบางครั้งเนี่ยการออกสื่อเยอะๆนะฮะมันก็ทำให้คนอาจจะเบื่อได้เรตติ้งของท่านนายกก็ตกไปอันนี้เป็นข้อวิเคราะห์ในฐานะนักประชาสัมพันธ์นะครับไม่ได้ไปตำหนิติติงในสิ่งที่ท่านพูดแต่ประการใดนะครับการปรับเปลี่ยนรูปแบบก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับก็คงต้องลองดูกันต่อไปแต่ในขณะเดียวกันครับ เรื่องของนักการเมืองที่พูดนะครับมากกว่า ทำหรือพูดแล้วทำแต่ไม่ฟังคนอื่นเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตเหมือนกันรัฐบาลประชาธิปไตยก็เกิดขึ้นครับรัฐบาลเผด็จการในอดีตที่ก็เกิดขึ้นบทเรียนของการเมืองนั้นเนี่ยหลายๆรัฐบาลที่อยู่ได้นานนะครับ แล้วก็เป็นรัฐบาลที่นายกรัฐมนตรีนั้นพูดน้อยแต่ฟังเยอะแล้วก็ทำเยอะผมยกตัวอย่างในอดีตนะครับรัฐบาลของท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์อยู่แปดปีเนี่ยท่านพลเอกเปรมท่านพูดน้อยมากนะครับ พูดน้อยมากแล้วก็ใช้ทักษะในการฟังมากกว่าพูดเมื่อฟังแล้วแล้วก็ไม่ได้ฟังเฉพาะพวกที่สอพลอล้อมรอบนะครับฟังทุกฝ่ายแล้วก็ตัดสินด้วยความเป็นธรรมสิ่งหลายๆสิ่งมันก็ สามารถแก้ปัญหาได้ก็คงต้องฝากไว้นะครับผมเองก็ยังเป็นเด็กไปไม่กล้าไป บอกอะไรท่านมากแต่ว่าในฐานะที่เคยอยู่ตรงนั้นมาเราก็เห็นจุดอ่อนจุดด้อยอยู่เหตุการณ์หนึ่งซึ่งมันทำให้ สะท้อนนะครับว่ารัฐบาลยังไม่ฟังประชาชนมากพอนั้นเนี่ยก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เห็นหน้าจออยู่นะครับคุณวัฒนาเมืองสุขซึ่งเป็นนักการเมืองที่ผมเองก็รู้จักดีนะครับแล้วก็สนิทสนมคุณวัฒนานั้นเป็นคนที่พูดปากกับใจตรงกันครับเห็นอะไรก็พูดบางทีก็ผมก็หลายๆเรื่องผมก็เห็นด้วยกับคุณวัฒนานะครับโดยเฉพาะเรื่องในหลักการเรื่องของข้อกฎหมายนั้นคุณวัฒนานั้นเป็นคนที่แม่นในข้อกฎหมายแล้วก็กล้าพูด นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกระบวนการที่จะสนับสนุนทำให้เกิดประชาธิปไตยเกิดขึ้นผมคิดว่าคุณวัฒนามีความตั้งใจดี นะครับหลายครั้งคุณวัฒนาอาจจะใช้คำพูดที่รุนแรงไปบ้างนะครับแต่นั่นก็เป็นสไตล์ของพี่ไก่วัฒนาเมืองสุขเขาเป็นคนพูดจาโผงผางแต่ในหลักการครับในหลักการก็คือ ประชาธิปไตย เป็นเรื่องของสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น เมื่อท่านนายกพูดได้ รัฐบาลพูดได้คสช.พูดได้ประชาชนย่อมต้องฟังแต่ในขณะเดียวกันเมื่อประชาชนพูดตัวแทนของประชาชนพูดนักการเมืองพูด สื่อมวลชนนักวิชาการพูดผมคิดว่าไม่อยากให้คสช.หรือท่านนายกไปมองว่าทุกอย่างเป็นเป็นเกมการเมือง มันเป็นเรื่องของสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานแล้วถ้าเกิดรัฐบาลยอมรับในจุดนี้ผมคิดว่าโรดแมปของรัฐบาลที่จะกลับเข้าสู่ประชาธิปไตยโดยที่ ไม่มีการมา ชุมนุม มาก่อวอร์ดมาตีกันบนท้องถนนซึ่งเป็นจุดมุ่งหมายของคสช.ในการที่จะเข้ามารัฐเป็น มาทำรัฐประหารคราวนี้เนี่ย ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง มันก็จะสามารถกลับคืนสู่ประชาธิปไตยได้ นะครับโดยที่ไม่มีการเสียชีวิตหรือมีการบาดเจ็บ นองเลือดกันอีกผมไม่อยากเห็นเหตุการณ์เช่นนั้นเกิดขึ้น นะครับ ทำให้จริงๆแล้วในช่วงที่ผ่านมาพวกเราหลายคนนะครับรวมทั้งผมด้วยก็สงบปากสงบคำเพราะว่าเราไม่อยากเห็นเหตุการณ์ที่เกิดความรุนแรงและผมก็เชื่อว่าคุณวัฒนาเมืองสุขหรือคนที่กล้าพูดออกมาในสายประชาธิปไตยอย่างเช่นคุณจาตุรนต์ฉายแสงหรือแม้กระทั่งนิสิตนักศึกษาหลายๆกลุ่มนั้นเนี่ย เขาเองก็ไม่ต้องไม่ได้ต้องการให้เกิดความรุนแรงแล้วก็ไม่มีแผนใดที่จะทำให้เกิดความรุนแรง ซึ่งถ้าเกิดรัฐบาลมีความตั้งใจดี และมีความตั้งใจจริง ก็คงจะต้องแสดงออกตรงนี้โดยการรับฟังความคิดเห็น จัดเวทีให้เขามีโอกาสได้พูด ออกสื่อบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วก็จัดเวทีที่ท่านนายกเองก็ยังอยากจะจัดเวทีปฏิรูปแล้วก็ไปจัดสภาปฏิรูปให้เกิดขึ้นวันนี้ในกระบวนการประชามติและในกระบวนการที่จะเข้าสู่การเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นที่รัฐบาลสัญญาว่าจะมีในปีหน้านั้นเนี่ยมันจะต้องมีเวทีที่เปิดกว้างแล้วก็รับฟังความคิดเห็นเพื่อให้เรากลับไปเป็นประชาธิปไตยที่มีความสงบสุขและมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างโปร่งใสและเป็นธรรมด้วยครับ นั่นก็คือ Brain Wake ในสัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชมที่ส่งเรื่อง ราวเข้ามานะครับผ่านอีเมลเพื่อรับหนังสือการทูตทักษิณของอาจารย์ประวินนะครับก็มีรายชื่อปรากฏตาม จอนะครับทางทีมงานก็จะเร่งส่งหนังสือให้นะครับหวังว่าท่านคงจะ enjoy นะครับหนังสือเล่มนี้อย่างที่ผมบอกนะครับเป็นหนังสือที่น่าอ่านแล้วก็ ไม่ใช่หนังสือที่มาเชียร์คุณทักษิณแต่เป็นหนังสือที่จะทำให้เราเห็นบทเรียนว่าการทำการเมือง การต่างประเทศมันมีความเกี่ยวข้องกันและประเทศไทยจะต้องมีเครดิตในโลกเพื่อที่จะเป็นผลประโยชน์โดยรวม ของประชาชนทุกคนครับนั่นก็คือ Brain Wake ในสัปดาห์นี้นะครับผมสุรนันท์ เวชชาชีวะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสี่ทุ่มวันเสาร์ทาง Voice TV ครับสวัสดีครับ